เสร็จแล้วค่ะคอหมูย่าง น่าทานไหมคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ JJ Channel ค่ะ กับ JJ เข้าครัววันนี้นะคะ จะไปทำคอหมูย่างข้าวเหนียวแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีส่วนผสมและวัตถุดิบอะไรบ้าง ไปดูกันเลยจ้า อย่างแรกเลยนะคะ ก็ต้องนึ่งข้าวเหนียวนะคะ วันนี้เจเจใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูค่ะ ใช้สักประมาณ1 กิโลนะคะ แล้วก็ใบเตยหอมค่ะ สำหรับเคล็ดลับในการแช่ข้าวเหนียวของเจเจนะคะ เจเจจะไม่แช่ข้าวเหนียวค้างคืนนะคะ เพราะว่าเม็ดมันจะแตกค่ะ เจจะแช่ข้าวเหนียวโดยใช้น้ำร้อนนะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ ไม่ต้องแช่ข้ามคืนนะคะ เราก็จะมาหมักหมูกันค่ะ หมูเจเจใช้วันนี้นะคะ 1 กิโลนะคะ เป็นหมูสันคอค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะก็จะมีพริกไทยดำค่ะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำผึ้งค่ะ ใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ นมข้นจืดค่ะ เจเจใช้ 250 นะคะ รากผักชีค่ะ เอาไปตำให้ละเอียดนะคะ หรือถ้าใครไม่มีรากผักชีก็สามารถใช้ต้นผักชีได้นะคะ กระเทียมค่ะนำไปโขลกพร้อมกับรากผักชีเลยนะคะ รากผักชีกระเทียมโขลกละเอียดค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ 3 ช้อนโต๊ะ เกลือค่ะ 1 ช้อนชานะคะ น้ำมันพืชนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ นำเนื้อหมูนะคะลงไปหมักค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใช้ส้อมจิ้มลงไปที่เนื้อนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเนี่ย ซึมเข้าเนื้อนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้แพ็ค เนื้อหมูไว้นะคะ นี่ค่ะ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างที่รอหมักหมูแล้วก็รอข้าวเหนียวที่แช่ไว้นะคะ เราก็มาทำน้ำจิ้มแจ่วกันเลยค่ะ เริ่มด้วยนะคะพริกป่นค่ะ2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ1 ช้อนโต๊ะ หรือจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ ข้าวคั่วค่ะ1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาวค่ะตามใจชอบเลยนะคะ ชอบกินเปรี้ยวหรือว่าชอบกินไม่เปรี้ยวนะคะ หรือใครจะเพิ่มนะคะ น้ำปลาร้าก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ในระหว่างที่รอหมูหมักนะคะ เราก็มานึ่งข้าวเหนียวกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะ ตอนนี้กำลังตั้งไฟอยู่ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักแป๊บนึง ตอนนี้นะคะ น้ำก็เริ่มเดือดได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ก็นำข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้นะคะ ลงไปค่ะ จากนั้นปิดฝาค่ะ เช็คข้าวเหนียวเป็นระยะนะคะ เริ่มได้ที่แล้ว ลองคนดูนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของเจเจก็คือนะคะ ให้ตักน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ตักน้ำใบเตยเนี่ยค่ะ ขึ้นมาราดเป็นข้าวเหนียวนะคะ นี่ค่ะ ราดเพื่อให้ข้าวเหนียวเนี่ยนุ่มนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของใบเตยด้วยนะคะ สัก2กระบวยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นึ่งต่ออีกรอบนึงนะคะ ปิดฝาไว้ ข้าวเหนียวก็หุงสุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเม็ดข้าวเหนียวกันค่ะ เห็นไหมคะ เม็ดข้าวเหนียวก็จะเรียงสวยนะคะ เม็ดไม่แตก ส่วนคอหมูย่างนะคะ ก็ต้องเอาไปย่างข้างนอกค่ะ เพราะว่าย่างในบ้านมันจะเหม็นนะคะ ลมแรงมากเลย ลมแรงมากเลยค่ะ
Ja. <laughs> Nei. <laughs> Har ikke det heller. Har ikke det heller. Ja, det har ikke blitt etter. Ja, så var det igjen der, Tolv, at må du holde
เทน้ำที่เราหมักกันลงไปนะคะ นี่ค่ะเนื้อคอหมูย่างค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาหั่นกันเลยนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นบางๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะคอหมูย่าง น่าทานไหมคะ